ใช่ค่ะนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจนะคะเหมาะสำหรับการไปเที่ยว
ครับ อืม
นะคะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตเรานะคะนั่นก็คือการเสวนานะคะที่เรียกได้ว่าเป็นการเสวนาผู้นำศาสนาอิสลามซึ่งถือได้ว่าในจังหวัดภูเก็ตของเราก็มีหลากหลายศาสนาละมีทั้งศาสนาพุทธคริสต์แล้วก็อิสลามค่ะ
ครับ ใช่ อย่างในประเทศไทยของเราเนี่ยพี่น้องชาวมุสลิมก็ถือว่ามีจำนวนเยอะทีเดียวครับ
ค่ะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแต่จะทำอย่างไรให้แต่ละศาสนานะคะทุกคนนับถือศาสนาที่แตกต่างกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนั่นเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นค่ะทางประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตนะคะมีการเสวนาผู้นำศาสนาภาคใต้สันติสุขค่ะเพื่อที่จะหวังสร้างเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์นะคะตามโครงการประชาสัมพันธ์นโยบายและดำเนินงานของรัฐบาลแก้ไขปัญหาในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับ ครับ
กิจกรรมครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วง 9 โมงเช้านะคะที่ผ่านมานี่เองค่ะที่โรงแรมเมโทรโพลซิตี้นะคะขออภัยค่ะเมโทรโพลภูเก็ตนะคะคุณสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านเป็นประธานค่ะเปิดเวทีเสวนาผู้นำศาสนาภาคใต้สันติสุขตามโครงการนะคะการประชาสัมพันธ์นโยบายและการดำเนินงานของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดภูเก็ตชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตประจำปีนี้ล่ะค่ะ
ครับ ครับ
โดยงานนี้นะคะมีคุณปุญญวีทองสิริเศรษฐ์นะคะประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตมีวิทยากรจากศาสนาอิสลามนะคะอย่างเช่นจ่าสิบตรีโกมลดุมลักษ์นะคะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับ ครับ
ทางด้านศาสนาคริสต์ก็มีเหมือนกันนะคะก็คือคุณธานีศรีวิรัตน์ค่ะเป็น ศิษยาภิบาลคริสตจักรภูเก็ตนะคะส่วนทางด้านศาสนาพุทธนะคะก็มีพระมหาเสน่ห์นะคะ
ครับ
สุทธศรีโลนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าเรือนั่นเองพร้อมกับเครือข่ายทั้งศาสนาพุทธคริสต์อิสลามในจังหวัดภูเก็ตนะคะเข้าร่วมงานนี้ด้วยค่ะ
ครับ ก็เป็นความร่วมมือกันนะครับจากทุกศาสนาเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตนะครับท่านปุญญวีนะครับก็บอกว่าความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยนะครับส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในด้านสังคมเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองครับรัฐบาลเนี่ยจึงได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นนโยบายเร่งด่วนเลยนะครับโดยมีเป้าหมายการนำภาคใต้ไปสู่สันติสุขควบคู่กับการแก้ปัญหาความยากจนแล้วก็เรื่องของยาเสพติดโดยได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนั่นคือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเป็นหลักในการปฏิบัติเป็นแนวสันติวิธีนะครับซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็เลยได้จัดเวทีเสวนาผู้นำศาสนาภาคใต้สันติสุขขึ้นครั้งนี้นั่นเองนะครับโครงการประชาสัมพันธ์นโยบายแล้วก็ดำเนินงานของรัฐบาลในการแก้ไขเรื่องของปัญหาจังหวัดชายแดนใต้แล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
เรียกได้ว่าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับประสบการณ์ทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นในวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่แล้วก็การดำรงชีวิตตามหลักศาสนาเพื่อนำสังคมไปสู่สันติสุขนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งการจัดการเสวนาในครั้งนี้นะคะเขาบอกว่านอกเหนือจากแต่ละฝ่ายนะคะแต่ละศาสนาเนี่ยตัวแทนนะคะมาเข้าร่วมกันแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีความร่วมมือจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตค่ะที่จะมีการถ่ายทอดเสียงเวทีเสวนาในครั้งนี้ให้กับประชาชนในพื้นที่ฝั่งอันดามันได้รับฟังกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม